สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีธนูประจำวันที่ 15-21 มีนาคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวธนูจะมีความเข้มแข็งในตัวเองนะคะ พร้อมสู้ พร้อมลุย พร้อมที่จะแข่งขัน หรือว่าเผชิญกับอุปสรรคต่างๆที่เข้ามานะคะ เรื่องของการงาน เรื่องของชีวิต ชาวธนูจะสู้อย่างถึงที่สุดนะคะ เป็นช่วงที่อาจจะดูดุดันหรือว่าจริงจังสำหรับคนรอบข้างไปบ้างนั่นเองค่ะ หลายคนนะคะก็จะเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ มีความเข้มแข็งยอมหักไม่ยอมงอแบบนั้นนะคะ ก็จะเด่นมากกับท่านที่ทำธุรกิจนะคะ หรือว่าเรื่องของงานฟรีแลนซ์ เรื่องของการงานอาชีพส่วนตัวต่างๆนะคะ หากท่านเป็นงานประจำนะคะ ก็เหมาะกับผู้นำหรือว่าหัวหน้าของสายงานนะคะ คุณก็จะมีไอเดียที่สามารถเอาชนะอุปสรรคที่เข้ามาได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ เรื่องของหุ้นส่วน partner จะมีความไว้วางใจกันมากขึ้นนะคะ มีการวางแผนการทำงานร่วมกันมากขึ้นนะคะ มีโอกาสก้าวหน้านะคะ มีการมองอนาคตที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ การเงินนะคะ อาจจะมีเรื่องให้บริหารค่าใช้จ่ายนะคะ ยังไม่ถึงขั้นติดขัดนะคะ มีการหมุนเงินมากขึ้นนะคะ ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีสำหรับชาวธนู ใครที่มีธุรกิจใหญ่ๆนะคะ หรือว่าได้เกี่ยวข้องกับสถาบันองค์กรใหญ่ๆ อันนี้ก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของอสังหาริมทรัพย์จะทำให้คุณได้เงินก้อนได้นะคะ เรื่องของสุขภาพเป็นช่วงที่คุณดูแลออกกำลังกายหรือว่าใส่ใจอาหารการกินมากขึ้น ก็ถือว่าแข็งแรงดีนะคะ คนโสดนะคะ ถ้ามีความรักเข้ามาเหมาะกับ คนที่มีอายุห่างกันมากๆนะคะ หรือเป็นความรักที่ไม่งองแงนะคะ เป็นความรักที่พูดกันรู้เรื่อง เป็นผู้ใหญ่นะคะ แบบนั้นก็จะทำให้มีโอกาสได้สานสัมพันธ์กันค่ะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะไม่ได้หวานโรแมนติกมากนักนะคะ เน้นในการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ หรือเป็นสัปดาห์ที่ชาวธนูมีความจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เน้นในเรื่องการสร้างครอบครัวสร้างอาชีพนะคะ ช่วยเหลือ support กันในเรื่องของการทำงานนั่นเองค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ